คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Way of the qilin นะคะทุกคนก็บ่ายๆนี้นะ เสียดายนะ มาไม่ทันช่วง jackpot time นะรอบบ่าย แล้วก็มีกิเลนมาด้วย อ่ะกิเลนก็มาดีเลยนะทุกคน อ่ะ โอ้ bet 1 บาทได้300ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่ะไอแปะ โอเคก็สำหรับกลุ่ม jackpot time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ ในเวลานั้นๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ 100% เนาะ ก็ของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียนะ นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มด้วยนะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงกันภายในกลุ่มเนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ป่า let's go อ่ะ มาค่ะทุกคนทุน400 บาท มาเบ็ด8วันนี้คนเล่นกิเลน มีคนเล่นกิเลน ไม่ใช่คนเล่นกิเลนเยอะ มีคนเล่นกิเลน อ้าว อ้าว เออ เกือบแล้วไหมล่ะ <laughs> กะว่าจะซื้อฟรีนะ อ่ะ เมื่อกี้ กดไป ตังเกือบไม่พอดีนะ มันคอมโบให้ อ่ะ ได้ตัวคูณมา1ตัว 3 1 2ไม่รู้เราจะแตกหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้นะ ที่ดูในกลุ่ม มีใครบางคนนะ แตกไปแล้วเกือบครึ่งแสน A Q อ่ะ ได้อยู่ ได้ Q โอ้โห 5 บาท 112 คูณ 15 แล้วนะ ขอตัวใหญ่ๆ บึ้มๆเลย โอ้โห โอ้โห เออ ได้เรือทอง200 เค สวยเพื่อน Q J โอ้โห J อ่ะ สปินบวก1คูณ21แล้วอะ ตัวใหญ่ๆอะ ไม่ได้เลย เหลือ2หมุน โอ้โห โอ้โห ตัวคูณอย่างเยอะ แต่ว่าได้อยู่700 10โอ้โห แค่10ยังไม่ได้115คูณ25 14หมุนได้อยู่800อ่ะ ไปเบ็ด8ต่อเลยตังเราพอแล้ว โอ้โห ได้สปินมาน้อยอ่ะ8หมุน ตัวคูณ3ดูทรงละเกลือเลยไม้เนี้ย ถุงเงินช่องแรก ถุงเงิน J โอ้โห โอ้โห เยี่ยมยอด 36 บาท อ่ะ ได้เพิ่มอีก 41 บาท สวย เออ ผัก โอ้โห ไม่ได้เจ 246 ขาดทุนนะ ขาดทุนนะ ไม้เนี้ย 200 โอ้โห ซื้อต่อก็ไม่ได้ด้วยนะ เบ็ด8เดี๋ยวลองปั่นไปก่อนเผื่อมันจะแตกนอกให้เราพอมีทุนซื้อเบ็ด8ได้ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่เข้า A A โอ้โห 10 อ่ะซื้อเลยดีกว่ามา โอ้โหไม่ได้ตัวคูณเลยสักตัว เอาดิอ่ะสปิน ล้วนๆ ตัวหมุนล้วนๆไม่ได้ตัวคูณ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่ บวกไปอีก บวกไปเยอะๆกบทองไม่ได้หรอก อ่ะได้เรือ ไม่ได้กบแต่ได้เรือ Q J อ่ะบวกอีกหนึ่ง มีแววนะ อืม อืมมีแวว มีแววว่าจะเกลือไม่ใช่ว่ามีแววว่าจะแตกนะ เออคอมโบหน่อย71 บาท แค่เนี้ย คอมโบอยู่รอบเดียว ตัวคูณก็คือไม่ได้ขยับไปไหนเลยตัวคูณอะ เค อ่ะได้กระดิ่งอยู่ เคผัก อ่ะสวยคูณ11 J J อ่ะได้อยู่ K A อ่ะสวยได้ A ต่อด้วย A K ไปดีเออ800ยังไหลอยู่ กระดิ่ง น่าจะมาตกช่องสอง อ่ะ1,200คูณ20สักทีนะกว่าจะได้กำไร 19หมุน 1,600 อ่ะ ต่อเบ็ด8ดีกว่านะเรา ไป let's go อย่างน้อยไม้นี้ก็ยังดีนะ ได้ตัวคูณมา1ตัว เป็นคูณ2อ่ะ ได้บวกเพิ่มมาอีก2โอ้โห กูได้ตัวคูณมาทำไม เออ 10ต่อ คิวช่องแรก อ่ะ ได้เจ กระดิ่งช่องแรก กระดิ่ง โอ้โห อ่า อ่า ได้10ต่อ โอ้โห ไม่ได้คิว เหลือ4หมุน คูณ19 600 สวยงาม 10ช่อง3 10ช่อง3 10 โอ้โห อ่ะ อย่างน้อยก็ได้มา800 2,000 แล้ว โอเค จบ 1,100 1,154 บาท โอเคทุกคน เราเอากำไรแค่นี้ดีกว่านะ ทุน 400 เออ อ่ะ กำไร1,000กว่าบาทก็โอเคแล้ว สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย